อย่าสิไล่ลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าครับอย่าสิละสาดเสื้อนี้ไปย่องผู้อื่นดีเด้อพี่น้องเด้อ เห็นว่าดำคีรีอย่าเฝ้าขี้เหี้ยไก่ครับเห็นว่าดำค่อยลอยอย่าเฝ้าพายเหี้ยเว้น บัดเหี้ยข้าแกงไผน้อสิอยู่ซอย ขั้นบ่เอิ้นใส่จ่าอ๊อกเจ้าสิเอิ้นใส่ผู้ใด ถือโอกาสสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่อง MK ชาแนล ครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย สุโขสุก้นครับกับแรงวันที่2สิงหาคม 2565 ครับจ่าอ๊อกคือเก่าคือเดิมครับรายงานตัวครับ
สวัสดีครับผม
หวัดดีครับ มาคือเก่าล่ะพี่น้องตัวหนึ่งขายแล้วเนาะควายเนาะ
ครับผม
ยังอีกคือเก่าครับสองตัวแม่ม่านกับแม่สาวใหญ่บานครับ เอาสิเปิดตัวใดก่อนครับบัน
นี่ครับ
สิพาพี่น้องชมตัวใดก่อนครับย่างเลยครับจ่าอ๊อกบานนี่ครับ นี่ จ่าอ๊อกสิพาชมควายงามเลยครับ ดึงมาพี่ก็ได้เด้อจ่าอ๊อกพี่ หมังมันบ่มีน้ำบรรยากาศ ฟ้าหลังฝนเด้อพี่น้องเด้อ พาควายมาเลี้ยงคือเก่าล่ะครับนี่ นะครับของขาบ่ ของจูงมาครับของตี หมดแหละครับมายางมาบานครับ ครับ ควายใหญ่ควายงามเกือบ140เนาะจ้าออกเนาะ เมืองพันยางปูนนี่แหละครับ นี่ครับ จับบายได้ นะครับ ควายใหญ่ควายงามเลยครับ อีเล่บ่
นี่ครับ
อีเล่เลยครับเด้อเอา พี่น้องครับผู้ใดอยากได้ควายใหญ่ควายงาม ควายอัตลักษณ์ดี ข้ออ่องป่องขาขาว นี่ครับอีกตัวหนึ่งเนาะ
ครับผม
ผสมไปแล้วมันบ่จะออก ผสมไปวัง บายนี่เด้อครับเด้อนี่ควายแม่นี่ครับ จับเข้าไว้ นี่ครับ ควายงามเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นแล้วผสมพอพันธุ์ผสมตัวใดจ้าออก
รวมพลังครับผม
ครับผม ผสมเป่า8 ล้านนะครับใบอยู่ไสล่ะ
จ้วงครับ
ใบอยู่ในห้องเด้อครับเด้อนี่ครับผสมแล้วเมื่อนี้เข่าข้อเข่านาดีเด้อครับเด้อจับเข้าไว้ จับเข้ายกขึ้นไว้ครับ เอาครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจ อยากได้ควายไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์138รับประกันเนาะจ้าออก137 38นี่ประกันความสูงให้เด้อครับเด้อ หางเหิงบ่ดอกแม่นบ่
ครับผม
หางเหิงบ่ดอกเด้อครับเด้อนี่ ครับหางดี หางดีหางพัวดีเด้อครับเด้อพุ่นตัวใหญ่ดีเด้อครับ เบิ่งแน่พุ่นครับตัวยาวปานรถไฟ ตัวยาวปานรถไฟเนาะ ปาด ไปได้มาแตะใส่จะออกคือมีแต่งามๆนี่ ซื้อ เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ครับนี่
ครับผม
67,000
ครับผม
67,000นะครับพุ่น แม่บอกแม่พันนะครับยืนขาตรงนี้ยกดีนะครับกล้วยแม่นี่ สีดีพร้อมครับนี่เอาจบลงไปจ้าออกครับออกมา จบลงไปครับ67,000ติดต่อมาได้เบอร์ใดครับ
ครับสั่งครับผม
0643231619 ครับ 0643231619 ครับ เอาจบลงไป แม่137ครับ37 38รับประกันนะครับเด้ออีกแม่นึงนี่ ไปละครับปุ่น แม่นี่ท้องเนาะ ครับผมแม่นี่ท้องเด้อครับเด้อ พาพี่พาน้องย่างเบิง ควายก็สิอยากห้นอยากเข้าคอกแล้วนะครับเด้อ นี่แม่นี่ก็ยกดีนะครับเด้อพุ่นป๊าดท้องใกล้สิแตกนั้นบ่จะออก ท้องใกล้สิแตกแล้ว นี่ครับยืนให้จับงามงามนะครับนี่ ตัวนี้เปิดไว้ในราคาเท่าไหร่จะออก
หาครับ
65,000 65,000ด้วยกันนะครับซื้อหนึ่งได้สอง
ครับผม
ซื้อหนึ่งได้สองราคานี่พร้อมส่ง
ฟังครับผม
พร้อมส่งพร้อมต่อรองราคาได้นิดหน่อย
ครับผม
นิดหน่อยนะครับเด้อ ราคา65,000ท่ายดีดีนะครับพุ่น ตัวอ้วนปานหมูเนาะจ้าออกเนาะ
ยังครับผม
ให้ลูกงามบ่
ห้ามครับ
ให้ลูกงามงามเลยครับพุ่น สูงประมาณ131เนาะ
ครับผม
สูงประมาณ131เปิดไว้ในราคา65,000
ยังครับ
65,000นะครับติดต่อมาได้หน้าเขาเปิดกว้างดีข้อกะอ่องป้องขากะขาวขากะบ่ นี่บ่นี่นะครับนี่ขาเอิกบักเผาใหญ่เอิกหนาเอิกกว้างนะครับ เปิดไว้ในราคา65,000ติดต่อมาได้เบอร์0643231619ครับ0643231619ครับควายอยู่ไสจ้าออก
กูสมครับผม
โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามเลยครับเด้ออยากมาเบิ่งตัวจริงมาเบิ่งได้เนาะ
ครับผม
อยากมาเบิ่งตัวจริงมาเบิ่งได้ครับเอา ฝากพี่น้อง FC ฝากพี่ฝากน้องกดติดตาม
กดตะลิงกดแค่กดจากใครจากผมเด้อ
กด ตะไคร้ ให้ทางช่อง MK Channel ได้เด้อครับเด้อ อยู่ดีไม่แห้งสุขขู่สุขคนครับสำหรับคลิปนี้ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ